จุดตัดรถไฟบ้านคูบัวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟทุกท่านนะครับ ขบวนรถที่มาข้างหน้านี้นะครับเป็นรถด่วนพิเศษ ขบวนที่37กับขบวน45นะครับ กรุงเทพประดังเบซาสุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เกือบจะมืดเต็มทีแล้วนะครับ อ๋อแค่ 18:07 น.เองนะครับ โอ้มาถึงตรงนี้ เร่งเครื่องวิ่งฉิวเลยนะครับ การทางเรียบร้อยนะครับ รอจนมืดเลยนะครับโอ้โหกว่าจะมีรถไฟมาอีกทีนะครับ ก็มีการหลีกกันด้วยนะครับด่วนพิเศษ40กับ รถเร็ว169นะครับ ข้างหน้านี้เป็นด่วนพิเศษ40นะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพครับ ส่วนขบวน รถเร็วที่169ตอนนี้ก็เข้าจอดรอที่บ้านคูบัวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวด่วนพิเศษ40เมื่อถึงบ้านคูบัวก็วิ่งผ่านไปเลยนะครับไม่ได้จอดนะครับ ไปจอดนู่นเลยนะครับราชบุรีนะครับ โอ้มีฟ้าแลบนะครับเดี๋ยวสงสัยอีกสักครู่ฝน น่าจะเล่นแน่นอนนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมเคยบอกไปหรือยังนะครับจุดตัดตรงนี้นะครับในอนาคตจะ เป็นทางข้ามนะครับจะทำถนนนะครับเป็นสะพานข้ามนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ มีการก่อสร้างอะไรนะครับ ก็น่าจะ อีกนานเลยนะครับกว่าจะได้เห็นกันนะครับ เคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับ169นะครับ กรุงเทพยะลานะครับ โอ้โหฝาแลบใหญ่เลยนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ได้ชมกัน3ขบวนนะครับ169 40แล้วก็ ด่วนพิเศษ37เอาละตอม4125นะครับ โอ้นี้ผู้โดยสารเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ ก็จากลาคลิปนี้กันไปด้วยขบวน169นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ